สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พบกับสาวยโสคนโก้หน้ามนคนน่าฮักคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ ได้หยังกินเช้าเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ สิพามากิน นี่นะคะ ต้มจืดนะคะทุกคน มองเห็นไหม มองเห็นไหมคะ ต้มจืด ต้มจืด เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆ นี่ต้มจืด ใส่หมูสับนะคะ ต้มจืดใส่หมูสับ แล้วก็จะมีแครอท เห็ดหอม ค่ะ กินง่ายๆ แซ่บ อันนี้ไก่ย่างค่ะ ไก่อบ ไก่อบ ไม่ใช่ไก่ย่าง ไก่อบ แล้วก็จะมีเมนูที่สอง ยำ ยำรวมใส่ไส้กรอก ใส่ไก่ยอ หมูยอเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ได้หยังกินเนาะจ้าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ข้าวเช้าเด้อจ้า นี่ข้าวเช้า ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 8 โมง 8 โมงหน่อยๆ เนาะค่ะเนาะจ้ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง มากินข้าวนำกัน ช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ เป็นช่วงที่แบบว่าควบคุมอาหาร ก็คือออกกำลังกายทุกวัน แล้วก็ลดน้ำหนักใช่ไหมคะ ก็จะเป็นประมาณแบบว่ากินได้ทุกอย่างในมื้อเช้า ก็คือเราจะต้องกินเนื้อสัตว์เข้าไปด้วย กินอาหารเข้าไปด้วยนะคะ ให้มันได้โปรตีน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรากินเนื้อสัตว์เข้าไปนี่คือขอเป็นตอนเช้าเนาะค่ะเนาะ กินตอนเช้าจะเป็นเนื้อวัว เนื้อไก่ เนื้อหมู อะไรทุกอย่างได้หมดเลย เนื้อปลาจ้ะ ขอให้เป็นเนื้อที่แบบเนื้อแดงนะคะ ไม่ใช่เนื้อที่แบบว่าติดมัน แต่ถามว่าอนุโลมให้ก็คือตอนเช้านี่กินได้ใช่ไหมคะ มาที่นี่กะคืองดแป้ง คือข้าวนี่บ่กิน แล้วก็ตอนแลงก็สิกินเป็นพวกผลไม้ ผักอะไรก็ได้อ่อนๆ อย่าไปกินเยอะ แอปเปิลลูกหนึ่ง กล้วยสองลูก อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ไม่ใช่ว่ากินให้เราแบบไม่หิวนะคะ แต่ว่าอย่าไปกินให้มันอิ่ม ตอนนี้นะคะเนาะ สาวยโสลดน้ำหนักแม่นบ่คะ ก่อนที่จะลดนะคะ น้ำหนักประมาณ 66.7 นะคะ ก็คือมันจะ 77 แล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่กี้เคยน้ำหนักประมาณแค่ 50 53 แล้วก็ขึ้นมา 55 แล้วก็ขึ้นมา 57 ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ บัดทีนี้เฮาก็ปล่อยเนื้อปล่อยโตเจ้าของแม่นบ่คะ พอปล่อยเนื้อปล่อยโตเจ้าของ น้ำหนักขึ้นมา 66.7 หรือ 66.9 นี่แหละค่ะพี่น้อง บัดทีนี้ก็เลยว่าบ่ได้แล้ว ต้องลดน้ำหนัก ทีนี้สาวยโสก็ลดได้ประมาณเดือนกว่า ลงมาประมาณ 3 โล 3 โลกว่านะคะ 3 โลกว่า เพราะว่าตื่นเช้ามาก็กินข้าวปกติ ทำงานบ้านเผาผลาญไขมันปกตินะคะ ใช้ชีวิตทุกอย่างปกติหมดเลย แต่มื้อเช้าก็คือพยายามกินให้อิ่ม แต่ว่าถ้าเป็นงดแป้งจะดีที่สุด แต่ถ้าแป้งขอให้เป็นแบบน้อยๆ นะคะ อย่าไปกินหลายนะจ๊ะพี่น้อง บัดทีนี้ก็ใช้ชีวิตปกติเลยค่ะ จนกว่าเที่ยงมาเราก็กินพวกนี้แหละค่ะปกติ แต่ว่าอย่าไปกินเยอะนะคะ คือน้อยลงมา ทีนี้ก็คือกินให้เราแค่พออิ่ม แต่ว่าเราก็เน้นผัก เน้นผลไม้ใช่ไหมคะ บัดทีนี้ ตอนแลงก็กินเป็นพวกผลไม้หรือว่าผลไม้ปั่นอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าหนูอะทำแบบว่าเข้มงวดมากเลยนะคะ คือหนูกินประมาณแบบว่า 3-4 มื้อแรกติดกัน หลังจากที่ว่าเฮ็ดมาแล้วได้เดือนหนึ่ง พอเข้าสัปดาห์ที่ 5 น้ำหนักหนูลงมา 2 โลใช่ไหมคะ หนูเริ่มแล้วทีนี้แบบว่า เอาวะ มันจะต้องลงแล้ว ตอนเย็นหนูก็ไปเดินนะคะ วันละ 8 โล วันละ 10 กิโลนะทุกคนค่ะ ย่างออกกำลังกายจ้ะพี่น้อง ออกกำลังกายมาแล้วก็มาเฮ็ดสควอชอยู่บ้าน แล้วก็มาคาร์ดิโอเฉพาะจุด ก็คือว่าแขนอะไรเงี้ย ก็คือแขน หน้าท้อง ก้น ต้นขา อย่างนี้ใช่ไหมคะ มันจะมีท่าเฉพาะของมันใช่ไหมคะ ออกกำลังกายประมาณอีก 2 ชั่วโมงเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้น้ำหนักลงประมาณเกือบ 4 โลแล้วนะคะ มัน 3 โลกว่าๆ จะ 4 โลเลย แค่อีก 2 ขีดก็ 4 โล ถือว่าดีนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้แบบว่าลดแบบเร่งด่วนจนเกินไป เราค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไปด้วยการออกกำลังกาย แล้วก็พยายามควบคุมอาหาร แม่นบ่คะพี่น้อง น้ำหนักลงสิ 4 โลแล้วคือดีใจ แต่ว่ามื้อนี้ เชื่อไหมคะว่าเรางดเนื้อสัตว์มาเนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วที่เราไม่กิน แต่มื้อนี้ไปอ่านมาใหม่ เขาบอกว่าคนที่จะลดน้ำหนักจะต้องกินโปรตีนให้ได้มากที่สุด เพราะว่าโปรตีนในส่วนนี้มันจะไปช่วยซอยสร้างกล้ามเนื้อเฮาให้มันเป็นกล้ามเนื้อที่มันมาต่อสู้กับไขมัน ถ้าเกิดเราไม่กินเนื้อสัตว์เลย ไม่กินพวกของอะไรอะ เขาเรียกอะไร โปรตีนเลย อย่างไข่ไก่ก็ได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ ถ้าบางคนแบบไม่อยากจะกินเนื้อสัตว์เนาะ ไข่ไก่ก็ได้ละพี่น้อง ตอนแรกก็คิดผิด ปั่นแต่น้ำผลไม้กิน ผลไม้กิน อุ้ย ปั่นเป็นเหยือกใหญ่เลยเด้ค่ะ แบบว่าเป็นเหยือกบักใหญ่เลย ก็แบบตื่นเช้ามาก็เทกินเลยแก้วใหญ่ๆ หิวมาตอนนี้ก็เทน้ำผลไม้กิน บ่ได้ใส่น้ำตาลเนาะค่ะเนาะ คือปั่นผลไม้สดๆ นั่นแหละค่ะ ผักผลไม้ใส่รวมกัน บีทรูท แครอท มะเขือเทศ ขึ้นฉ่าย แอปเปิ้ล เสาวรส อุ้ย หลายอย่างค่ะพี่น้อง สับปะรด หนูใส่แบบทุกอย่างเลยค่ะ ที่หนูคิดว่าหนูจะกินได้เนาะ กีวีอะไรเงี้ย หนูปั่นรวมทุกอย่าง กินให้มันแทนข้าว ให้มันอิ่ม ให้มันได้ทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลย แต่ที่นี่ว่า เฮาก็มาสังเกตว่า เอ๊ะ ไปแล่นแล้วอาทิตย์หนึ่งกินผลไม้ เฉพาะน้ำผลไม้อาทิตย์หนึ่งเป็นหยังน้ำหนักหนูคือแบบยังลงแค่นิดเดียว อ๋อ หนูก็เลยไปศึกษามาใหม่ ที่จริงหนูทำผิดวิธีนะคะ วิธีที่ถูกก็คือว่าคุณจะต้องกินเนื้อสัตว์เข้าไปบ้าง กินโปรตีนเข้าไปบ้าง เพราะว่าโปรตีนมันจะไปสร้างกล้ามเนื้อ พอเรามีกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อมันก็จะไปดันไขมันออกใช่ไหมคะ มันก็จะไปต่อสู้กับไขมัน ถ้าเกิดเราไม่กินโปรตีนเลยเนี่ย กล้ามเนื้อเรามันก็จะฝ่อ พอกล้ามเนื้อฝ่อเสร็จแล้วนี่ใช่ไหมคะทุกคนคะ ก็กลายเป็นแบบว่า มันก็จะมีแต่แบบ เขาเรียกอะไรอะ มันนิ่มอะ มันไม่มีมวลที่ว่าจะไปสร้าง จะไปต่อต้าน มันไม่มีระบบเผาผลาญ คือกล้ามเนื้อตัวนี้มันจะช่วยเผาผลาญ เร่งเผาผลาญกับตัวไขมันใช่ไหมคะทุกคนคะ จ้า แล้วบัดทีนี้ก็แบบว่า ก็เลยกลับมากิน ตอนเช้าเมื่อวานนี่สิกินเป็นไข่ต้ม เมื่อวานจะกินเป็นไข่ต้มสามใบจ้ะ ไข่ต้ม โอ๊ย ขอโทษจ้ะพี่น้องจ้า แป๊บนึงนะคะ ตายละ มาเตะขากล้องตัวเองแหม <laughs> นั่งคุยเพลินไปหน่อยนะจ๊ะ เมื่อวานนี่กินไข่ต้มสามหน่วย ไข่ต้ม ต้มประมาณที่เราชอบนะคะ เอาเลย จะมักสุกหน่อยสุกหลายแม่นบ่คะ ไข่ต้มเนาะ เฮากินให้มันได้โปรตีน บัดทีนี้ก็ ใส่ขนมปังโฮลวีตใช่ไหมคะ สองแผ่นตอนเช้าเนาะ ขนมปังแผ่นหนึ่งปั๊บปุ๊บ แล้วก็เอาไข่ไก่เนี่ย ประกบลงไป ไข่ไก่เราจะหั่น หั่น หั่น หั่นเป็นแว่นก็ได้ เหมือนเราทำสลัด เอ้ย ไม่ใช่ คล้ายๆ เราทำแซนด์วิชนะแม่ค่ะ คล้ายๆ เราเฮ็ดแซนด์วิชเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ คล้ายๆ ที่เราทำแซนด์วิชน่ะนะคะ จ้ะ แล้วทีนี้ก็แบบว่า เอาไข่ไก่ลงไปสองใบใช่ไหมคะ สับ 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 แล้วถ้าคนไหนชอบแบบใส่พริกไทยไปหน่อยนึง แล้วก็ซีอิ๊วแม็กกี้เรานี่ค่ะ เหยาะๆ นิดนึงพอให้มันมีกลิ่นนะคะ เราจะได้ไม่จืดเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ บัดนี้ก็เอาโปะประกบเลยค่ะ กิน โปรตีนจะช่วยสร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็ขนมปังโฮลวีตจะเป็น เขาเรียกอะไรอะ มันเป็นแป้ง มันเป็นส่วนที่แบบว่ามันคัดสรรมาแล้วว่ามันเป็นให้พลังงานเยอะ การที่มันให้พลังงานเยอะก็หมายถึงว่า เรากินอันเนี้ยแล้วเราอิ่มนาน มันทำให้เราไม่หิวเยอะ เพราะว่ามันให้พลังงานเราเยอะ แต่ถ้าเราไปกินของอย่างอื่นที่มันให้พลังงานเราน้อย แป๊บนึงเฮาก็หิว แป๊บนึงเฮาก็หิว มันเฮ็ดให้เฮาหิวอยู่เรื่อยๆนะแม่จ้าพี่น้องจ๋า จ้า นี่ค่ะคือเคล็ดลับที่จะมาบอกว่าน้ำหนักทำไมถึงลง 4 โลภายใน 5 สัปดาห์นะคะ แต่ตั้งเป้าไว้นะคะ ตอนนี้มันจาก 66 กว่าเนาะ ตอนนี้มันก็เหลือประมาณแค่ 62 ไม่ใช่ 63 ประมาณนี้ หนูจะเอาลงให้ประมาณ 57 58 ดูก่อนถ้ามันลงได้นะ แต่ถ้ามันลงได้ต่ำกว่า 57 58 หนูก็จะเอาลงให้มันต่ำกว่า 57 58 ก็คืออาจจะเอาลงประมาณ 55 เหมือนตอนที่เรายังเป็นสาวเนาะค่ะเนาะ ตอนที่เฮายังบ่ได้มีลูกนะคะ 52 53 54 55 ใช่ไหมคะทุกคนคะ จ้าพี่น้อง โอเค บ่เว้าหลาย เดี๋ยวเราจะมากินกันเลยเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าหิวแล้ว นี่นะคะ อุปกรณ์ของเรา เพราะว่าวันนี้เราซื้อไก่มาแบบเป็นตัวเลยนะจ๊ะทุกคน นี่จ้ะ ซื้อไก่มาเนาะค่ะเนาะ เป็นตัวเลยจ้ะ คนที่จะลดน้ำหนักได้ก็คือจะต้องออกกำลังกายนะคะ ถ้าคุณงดอาหารอย่างเดียว ที่บอกว่างดมื้อเย็นคือเป็นการทรมานตัวเอง คือมันจะผิดวิธีไปอยู่นะ คือร่างกายมนุษย์ก็ต้องการข้าว ต้องการอาหารนะคะ คือเฮากินเข้าไปบ้าง แต่ว่าควบคุมให้มันหน่อย แล้วก็ออกกำลังกายค่ะพี่น้อง ดีที่สุด หรือว่าวันไหนที่คุณทานมื้อดึกมากๆ หรือว่ามื้อไหนที่คุณหนักๆ คุณจะมีตัวช่วยอย่างเป็นพวกดีทงดีท็อกซ์นานๆ นะคะ แบบว่าไม่ต้องทุกวันเนาะพี่น้องเนาะ จ้าพี่น้อง คำว่าตัวดีท็อกซ์นี่คือว่าเฮากินได้มันก็ดี พี่น้องเห็นบ่ ไก่อบ อบสุกน่ากินมาก กรอบ เนื้อหอมนอกนุ่มใน เอ้ย เขาเรียกอะไรอะ กรอบนอกนุ่มในเนาะพี่น้องเนาะ นะจ๊ะทุกคน กินอกไก่จะได้ไปช่วยสร้างกล้ามเนื้อ นี่จ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้า มากินนำกัน คลิปอาจจะยาวไปหน่อยนะคะ เพราะว่าเราคุยกันนานเนาะ แต่ว่าช่วงนี้จะยังบ่อวดหุ่นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวรอให้หุ่นแบบเป๊ะกว่านี้ก่อน รอให้หุ่นเป๊ะกว่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะเอามาอวดนะคะทุกคน อร่อย แซ่บ กินเข้าไปเลยค่ะ โปรตีน กินเข้าไปให้มันสร้างโปรตีนให้กับกล้ามเนื้อของเรานะคะ แซ่บแฮง มื้อนี้อยู่บ้านจ้า ไม่ได้ไปไหนค่ะช่วงนี้ อยู่บ้านทำงานเปิดร้านเสริมสวย ฝนมันตกเนาะ จะไม่มีงานข้างนอกนะคะ แซ่บ แซ่บค่ะทุกคน ยำจ้ะ ยำใส่หมูสับ วุ้นเส้น โอเคค่ะพี่น้อง เดี๋ยวขอตัวกินก่อน เดี๋ยวจะมาคุยกันใหม่เนาะค่ะเนาะ พี่น้องเนาะ เพราะว่ากินคำใหญ่